สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดอันดับ 6 ตัวละครน่าปั้นในระดับ SS นะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่สามารถ ที่จะเล่นได้แบบยาวๆนะครับผมต้องบอกว่าการจัดอันดับ 5 ตัวละครที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้ จะไม่มีผลต่อคลิปนี้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันมีตัวละครทั้ง The Flamingo แล้วก็พวกบุ๊กที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะจัดตัวละครที่สามารถเล่นและก็สู้กับตัวละครเหล่านี้ได้นะครับจะเป็น 6 ตัวที่น่าปั้นนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวละครอะไรตัวไหนบ้างก็เดี๋ยวมารับชมพร้อมกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มจากตัวละครอันดับที่ 6 นะครับอันดับที่ 6 ผมยกให้กับคุซันนะครับผม คุซันนี้เป็นตัวละครที่มีความสามารถโดดเด่นเรื่องการควบคุมฝั่งตรงข้ามก็คือแช่แข็ง 60% นะครับแถมยังมี damage ที่มหาศาลด้วยนะครับผมเป็น damage 200% เลย แล้วก็ heal เพื่อนอีก 400% เพิ่ม critical ให้ด้วยนะครับผมมีตายเกิดแล้วก็แบบมีสถานะที่ไม่โดนนะครับผมนี่ไม่โดนสถานะ แบบมีภูมิคุ้มกันต้านสถานะครับผม 100% แถมยังให้คุซันนี้แบบ true damage ที่รุนแรงนะครับทำให้คุซันนั้นอยู่ในอันดับ 6 สามารถเอามาเล่นแก้ทางโดฟามิงโกได้นะครับผมมาถึงคุซันก็อาจจะใส่ปล่อย skill รอบแรก มาถึงก็เริ่มปุ๊บปล่อย skill โดนคุซันไอโดนโดฟามิงโกนะครับผมทำให้โดฟานั้นไม่สามารถที่จะตีฟรีหรือว่าแบบปล่อย skill stun ทีมเราได้นั่นเองนะครับผมด้วยเหตุผลนี้ทำให้คุซันนั้นไปรับตีนได้นะครับเอามาแก้ทางตัวละครในแบบตอนนี้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโซโลโดฟามิงโกแครอทตัวละครชอปเปอร์บุ๊กอะไรที่มันถึกๆหรืออะไรต่างๆนะครับเจอคุซันเข้าไปก็แช่แข็งไว้ได้นะครับผมแถมยังรีเลือดเยอะด้วยด้วยเหตุนี้ผมเลยยกให้คุซันเป็นอันดับ 6 นะครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันว่าการโจมตีของคุซันจะเป็นประมาณไหนครับไปรับชมพร้อมกันเลยก็เดี๋ยวมาดูคุซันกันนะครับมาถึงนี่ดูมันปล่อย skill ก็มีโอกาสแช่แข็งด้วย 60% นะครับแค่นี้ก็ขัดจังหวะได้แถมยังมีฮิวเลือดอีก 400% damage นะครับผมเดี๋ยวดูตอนมันปล่อย skill อีกเลือดของทีมเราจะเด้งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวดูแครอทกำลังจะตายคุซันปล่อยปั๊บเด้งขึ้นมาเต็มหลอดอะครับผม ก็โอเคหลังจากที่รับชมก็เป็นประมาณนั้นไอตัวของคุซันก็ผมเลยยกให้เขาเป็นอันดับ 6 นะครับส่วนอันดับ 5 ครับผมอันดับที่ 5 ผมยกให้เป็นตัวละคร support นะครับผมคุณหมอประจำเรือของลูฟี่หมวกฟางนะครับก็คือชอปเปอร์นิวเวอร์นะครับผมด้วยความสามารถของชอปเปอร์ตอนนี้ถ้าเปรียบเสมือนกับเราตีกันเป็นระดับ 15 ดาวหมดนั้นชอปเปอร์นิวเวอร์จะสำคัญมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เกมมันก็เปิดมาได้เป็นระยะเวลานานแล้วถ้ามองในระยะยาวๆชอปเปอร์นิวเวอร์จะตอบโจทย์มากๆครับด้วย skill 1อันนี้ก็เมื่อตอนที่แบบชอปเปอร์มันปล่อย skill เนาะมันจะเพิ่มโล่นะครับผมเป็นจำนวน 30% HP ให้กับตัวละครตัวนั้นเป็นเลือดของตัวนั้นนะครับไม่ใช่เลือดของชอปเปอร์นะก็สมมุติลูฟี่เรา10ล้านโล่นี้ก็จะเป็นจำนวน block damage ไว้3ล้านซึ่งช่วยได้เยอะมากนะครับผมและก็ตีปกติเพิ่ม mana 25 ด้วยแถมยังเพิ่ม speed ให้เพื่อน50 15 ดาวกับ 15 ดาวอัพเต็มอัพ full เหมือนกันอาจจะเป็นสาย damage หรือสายป้องกัน speed แน่นอนว่ามันต้องเท่ากันอยู่แล้วถ้าในทีมมีชอปเปอร์เร่ง speed ให้จะทำให้ฝั่งเรานั้นได้โจมตีฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับผมแค่นี้ก็ถือว่าได้เปรียบสุดๆแล้วแถมยังมีเลือดลดต่ำกว่า 50% นะครับมันจะ Copy damage ของฝั่งตรงข้ามนะครับผมแค่ Copy นะฝั่งตรงข้าม damage จะยังคงอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ชอปเปอร์นั้นจะตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าทำให้เป็นอันดับ 5 นั่นเองครับเดี๋ยวไปดูการตี skill การเปิดโล่ของชอปเปอร์ New World กันครับก็ดูชอปเปอร์นะครับผมนี่ดูปล่อย skill ก็มีโล่ด้วยอันนี้เดี๋ยวลองดูตอนที่เลือดมันลดครึ่งหนึ่งอะครับมันจะนี่ดูด damage มาด้วยนะครับผมคือ Copy พลังโจมตีดูปล่อยรอบนี้นะครับ ป้าบป้าบโอ้โหอย่างแรงอะครับนี่ขนาดผมยังไม่15ดาวนะครับผมก็เป็นตัวที่แบบปั้นได้ยาวๆนะครับมีทั้งโล่มีทั้ง damage ด้วยนะครับเพิ่ม speed ให้เพื่อนด้วย โอเคหลังจากที่ตีก็ประมาณนี้สาเหตุนี้ชอปเปอร์ผมเลยให้เป็นอันดับ 5 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อันดับที่ 4 ครับอันดับที่ 4 ตอนนี้ขาดไม่ได้เลยคืออุซบนะครับผมอุซบ New World กลับมาติดตัวละครอันดับ 4 ครับผมด้วยสาเหตุของอุซบจะสามารถตัดกำลังของโดฟามิงโกได้นะครับก็เพราะว่าถ้าสมมติอีกฝั่งเล่นปล่อย skill ที่จังหวะ 2 หรือจังหวะ 1 ก็ตามนะครับผมเราเอาอุซบไปยืนเลือดอุซบลดต่ำกว่า 80% นะครับ mana ฝั่งตรงข้ามจะหายไปครึ่งหลอด ก็คือ 50 นะครับผมทำให้ฝั่งอีกฝั่งนั้นไม่สามารถปล่อย skill ได้แล้วก็โดฟามิงโกก็จะไม่สามารถตีปกติได้นะครับผมจะเป็นการตัดกำลังของฝั่งตรงข้ามนะครับผมไม่ใช่แค่ตัดโดฟามิงโกจะตัดของทุกๆตัวไม่สามารถปล่อย skill ได้แถมยังทำให้แบบเพื่อนๆในทีมมีสถานะเผาที่แบบแรงขึ้นอีก 250% นะครับมีตีติด critical heal เลือด 10% นะครับผม อันนี้ 10% ของ Max HP ของเพื่อนนะครับก็สมมติลูฟี่เลือดล้านหนึ่งอีกตีไออุซบตีติดคีก็ไป heal ลูฟี่1ล้านนะครับก็สุดๆเดี๋ยวเป็นว่าไปรับชมอุซบ New World กันครับผมว่ามันจะตีเป็นประมาณไหน ดูมาถึงอุซบแล้วนะครับอุซบนี้เป็นตัวที่แบบทั้ง support และก็ทั้ง damage เยอะด้วยนะครับผมเผาก็แรงมี heal เลือดด้วยนะครับก็ทำให้ support ของทีมเรานั้นแบบยืนได้นานขึ้นด้วยเพราะว่ายิงก็มี heal เลือดนะครับผม บวกกับแครอทบวกกับ ชอปเปอร์ไปอย่างนี้ก็สุดๆครับผมดูมันยิงก็มี damage ที่เยอะด้วยนะครับผมสำหรับอุซบเนี่ย ทำให้มันติดอันดับของเรานั่นเองนะครับเป็นตัวที่น่าปั้นยาวๆได้เหมือนกันนะครับผม ไหนก็เป็นประมาณนี้ไม่ใช่โดดเด่นแค่เรื่องของ support นะครับผม damage ก็ยังเป็นมหาศาลเหมือนกันนะครับผมสาเหตุนี้อุโซผมเลยติดเป็นอันดับที่ 3 ไปแล้วนะครับผมหรืออันดับ 4 ว่าอันดับ 4 นะครับผมอุโซก็เลยติดอันดับ 4 นะครับ ส่วนอันดับ 3 ครับอันดับ 3 รอบนี้ผมยกให้กับโซโลนิวเวอร์นะครับผมโซโลก็ตกมาอยู่ที่อันดับ 3 เลยนะครับผมด้วยสถานการณ์ตอนนี้มีตัวละครเพิ่มมากมายเข้ามานะครับผมมีการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆโซโลนิวเวอร์ก็ตกอยู่ที่อันดับ 3 ด้วยที่มันไม่มีความสามารถเรื่องของการควบคุมนะครับผมมีแค่โจมตีที่เป็นแบบเจาะเกาะแต่ว่าต้องรอรอบหลังๆถ้าสู้ในรอบแรกๆนะครับเจออีกฝั่งมีอาโดฟาตัวใหม่มีบุ๊มาขัดอย่างนี้เริ่มแรกนะครับผมโดฟาก็จะเล่นลำบากแต่ยังโดดเด่นเรื่องตีคนครับยังคงแรงยืนได้รอบหลังๆก็ยังคงแรงครับตีบอสก็ตีตีคนก็ได้นะครับผมสาเหตุนี้โซโล จึงแบบทำให้โซโลนั้นอยู่ในอันดับที่ 3 ที่เป็นตัวละครน่าปั้นนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการตีของโซโลจะเป็นประมาณไหนนะครับ มาต่อกันที่โซโลนะครับผมมาดูโซโลเราตีนะตีครับผมนี่ก็โซโลยิ่งแบบรอบนานเท่าไหร่มันยิ่งแรงนะครับโซโลตอนนี้ก็เลยยังเป็นตัวละครที่แบบน่าปั้นยาวๆอยู่นะครับทั้งตีคนก็ได้ตีบอสก็ได้นะครับผม damage ก็รุนแรงนะครับ นี่เพราะว่าหลังๆมันเจาะเกราะ 100% มันเจาะเกราะถาวรเลยนะครับแถมมีพลังโจมตีที่แบบเพิ่มเรื่อยๆด้วยนะครับผมตีในนี้อย่างแรงนะครับโซโลไม่ว่าจะเลือด10ล้าน20ล้านก็หลังจากรอบที่ 5 ก็น่าจะโดนแบบโซโลเก็บหมดเลยนะครับผมก็น่าปั้นมากๆเลยเนาะ นี่ก็สำหรับอันดับ 3 นะครับผมก็ยกให้กับเจ้าโซโลไปเดี๋ยวเราไปต่อที่อันดับ 2 ครับอันดับที่2นะครับผมยกให้เป็นแครอทนะครับผมแครอทนี้ก่อนหน้านี้ผมจัดให้มันอยู่อันดับหลังๆเลยแต่ว่าตอนนี้ครับด้วยที่มี item หาง่ายขึ้นนะครับผมของก็หาได้แบบง่ายดายขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น item ที่เป็นถึกขึ้นหรือ item อะไรต่างๆนะครับเริ่มจะหาง่ายสายฟรีก็เข้าถึงได้นะครับตัวละครแบบก็มีเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมแครอทนี้ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่แบบที่น่าปั้นเป็นระยะยาวๆมากนะครับอันนี้ยาวจนถึงน่าจะเป็นแบบใช้ได้เรื่อยๆไม่มีขีดจำกัดนะครับผมด้วยความสามารถที่เป็นแบบโดดเด่นมากเลย เพิ่มพลังโจมตี 20% แล้วก็เพิ่มโล่ให้เพื่อน 50% นะครับตอนปล่อย skill นะตีปกติครับ ยังมีการเพิ่มโล่ให้เพื่อนอยู่อีก 20% ของค่าพลังเกราะนะครับผมแถมยังมีฮิวเลือดด้วยนะ 250% พลัง damage ครับ skill สุดท้าย เมื่อเลือดของแครอทต่ำกว่า 80 ก็จะเพิ่ม mana ให้เพื่อน 50% นะครับเองก็เอาง่ายๆว่าถ้าอีกฝั่งมีอุซบลด 50 ลดไปแล้วไงครับเราเอาแครอทไปยืนนำหน้าครับผมก็จะเพิ่มให้ 50 เหมือนเดิมครับผมเป็นการแก้ทางเล็กๆน้อยๆหรือถ้าอีกฝั่งไม่มี อุซบก็จะดีไปเลยครับผมก็จะทำให้เพิ่มขึ้นครึ่งหลอดทำให้ปล่อย skill ได้ในรอบแรกนั่นเองครับแครอทน้อยนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูการโจมตีของเขากันเลยมาถึงตัวอันดับ 2 ครับแครอทน้อยของเรานะครับผมมาถึงดูแครอทผมตีพอโดนตีปุ๊บเลือดของมันลด mana เพื่อนเราเต็มครับผมดูทำให้ทีมเรานั้นสามารถปล่อย skill ในรอบแรกได้นี่ก็คือข้อดีมากๆแล้วนะครับ โอเคทำให้แบบอันนี้แครอทเลยได้เป็นอันดับ 2 ครับ ส่วนอันดับที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ตัวละครใหม่ล่าสุดโดฟามิงโก้นะครับผมด้วยที่โดฟานี้มีความสามารถเรื่อง stun ก็ดี damage ก็มหาศาลครับ มีความสามารถที่จะแบบตีเข้า 5 เท่าด้วยนะครับผมมี stun มีเจาะเกราะครับผมทำให้โดฟาก็ทำให้รับอันดับที่ 1 ไปนะครับผมดู skill 4 เลือดต่ำกว่า 80% ถึกขึ้น 50% นะครับก็คือรับ damage บอลลง แล้วก็ตีแรงขึ้น 100% นะครับผมได้รับ damage เพิ่ม 100%ดีกว่า ได้รับ damage ขึ้น 100%นะครับผม skill ที่ 3 นี้ก็มีโอกาสที่จะตีแรงขึ้น 5 เท่านะครับผมคือ 500%ก็คือ skill ที่ 2 นี่แหละที่จะมีโอกาสนะ ตอนที่เพื่อนปล่อย skill นะครับโดฟาจะได้ตีฟรี มีโอกาส stun 35%แล้วก็มีโอกาสตีแรง 5 เท่าอีก 35% นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับผม skill 1 ของมันยังมี damage ที่รุนแรงและก็แบบ stun ด้วยนะครับผมสุ่ม stun ด้วยนะ 185 65 แล้วก็ 45%ที่จะ stun นะครับ แถมยังทำ damage กับตัวละครที่ติด stun แรงขึ้นอีก 100%นะครับผมโดฟานี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมโดฟามิงโก้พร้อมกันเลยนะครับ ก็โอเคมาถึงอันดับที่ 1 นะครับ ดูโดฟามิงโก้นะครับ ทุกครั้งที่เพื่อนปล่อย skill มันจะตีฟรี 2 ครั้งนั่นเองดู คุซันปล่อยไปแล้วนะครับโดฟาเกา1เกา2ผมใส่ 2 ตัวคิสรุยิงไปครับโดฟาเกา1เกา2แล้วก็อาไคนุครับผม ตอนนี้อาไคนุ speed น้อยกว่าฝั่งนู้นนะครับผมปล่อย skill ไปแล้วโดฟามิงโก้ก็เกาอีก 1 เกาอีก2นะครับพอถึงรอบนี้โดฟา skill เอง อีกตัวหนึ่งก็ได้เกาเหมือนเดิมครับผมไหน ก็ถือว่าสุดๆนะครับผมสำหรับโดฟามิงโก้เป็นตัวที่แบบได้อันดับ 1 ไปนั่นเองนะครับ โอเคก็ จบไปแล้วสำหรับ 6 อันดับที่น่าปั้นยาวๆนะครับ ยังไง 6 อันดับนี้ก็เป็นการจัดขึ้นแค่เป็นความคิดของผมนะครับ ส่วนตัวก็อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ที่เพื่อนๆคิดกันว่าตัวละครไหนที่น่าปั้นนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำ6ตัวละครนี้น่าปั้นแล้วก็ปั้นยาวๆนะครับ ส่วนบุ๊กที่มันไม่ติดก็ด้วยสาเหตุหลายๆ อย่างนะครับ ผมก็เลย1เลยตัวละครของโดฟาที่คนเล่นเยอะคนเล่นฮิตตอนนี้มันจะต้านทาน stun นะครับบุ๊กเป็นตัว stun ก็เลยเล่นไม่ได้แต่บุ๊กยังคงน่าเล่นเรื่องของการตีบอสก็แรงอยู่นะครับ ตีคนก็ยังใช้ได้อยู่นะ combo กับตัวของโอโซฟนะครับผมลูฟี่ ก็ยังพอใช้ได้นะครับ โหดเหมือนกันถ้าเราอัดเยอะครับผมแต่ผมอัดไม่เยอะ ผมเลยไม่ได้เล่นลูฟี่นั่นเองนะครับผมทำให้ลูฟี่นั้นตกกระป๋องไปใน 6 อันดับไกลน่าเล่นของผมนะครับ เพราะว่าลูฟี่อ่ะการที่ผู้เล่นใหม่จะมาปั้นหรือผู้เล่นเดิมอยู่แล้วอ่ะเราคิดจะเล่นมันเราต้องอัดให้เยอะเลยนะครับผมอัดให้เต็มเลยอ่ะมันถึงจะไหวถ้าอัดน้อยก็เรียบร้อยครับตายได้ง่าย ๆ โดยที่แบบยังไม่ได้เห็นผลอะไรเลย ส่วนตัวละครที่ผมเอาเข้ามาจัดนี้ เราไม่จำเป็นต้องอัดเยอะก็ได้นะครับผมมันเป็นตัวที่เป็น support นะครับผมคุซันแครอทอูโซฟชอปเปอร์อย่างนี้ มันเป็น support ที่มีพลังตายตัวอยู่ข้างในตัวมันอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวที่อัดเยอะๆก็จะเป็นโซโลเนเวอร์โดฟามิงโกนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับ 6 อันดับที่น่าปั้นระดับ SS นี้นะครับผม ยังไงก็ ลองตามหาลองสุ่มบาร์หาดูนะครับใครที่ดวงดีก็ได้มาง่ายๆใครที่ดวงไม่ดีก็ได้มาด้วยความยากลำบากนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าก็อย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ